ไปทำโจทย์แม่มีเงินอยู่9บาท ให้พี่องศาไป5บาทเหลือกี่บาท เหลือกี่บาท เหลือกี่บาท เอาอะไร
เอาอะไร
เอา
9
อ่ะ เดี๋ยววิธีคิดที่คุณครูเคยสอนคือ มีอยู่9บาทใช่ปะ แม่ให้องศาไป5บาทใช่ไหมแต่วิธีลบที่คุณครูสอนคือนับจาก5ไปถึง9ก็จะได้จำนวนยอดคงเหลือไหนลองนับจาก5ไปถึง9ดิ5แล้วอะไร
6 7 8 9
เหลือกี่บาทพี่องศาเหลือแม่เหลือกี่บาทเนี่ย
4
คือคำตอบ
ไม่เคย
คือคำตอบ เขียนไปคือคำตอบ ข้อต่อไป แม่ ซื้อส้มมา7ผล แบ่งให้พ่อ2ผล แม่จะเหลือส้มกี่ผล วิธีคิดเมื่อกี้แม่บอกไปแล้วใช่ไหม ไหนลองคิดให้แม่ดูดิ ไหนลองคิดดิ แม่ซื้อส้มมา7ผล แบ่งให้พ่อไป2ผล แม่จะเหลือส้มกี่ผล
คิดแล้ว
เอาอะไรเป็นตัวตั้ง ต้องเอาด้วยจำนวนลบเป็นตัวตั้ง
7 ตรงไหนจำนวน
ตัวนี้คือจำนวนลบแม่ให้พ่อไปนับไป อย่าเพิ่งชูดินับไป นับ2แล้วอะไร2แล้วอะไร
3
เอาใหม่
3 3 4 5
5แล้วอะไร
6 7
แม่เหลือกี่ผลแม่จะเหลือส้มกี่ผล แม่จะเหลือส้มกี่ผลลูก ตอบดิ เท่าไหร่ตอบแม่หน่อย5ผล
5
ใช่ไหม ต่อไปข้อต่อไปนะ พี่องศามีดินสออยู่6แท่ง แบ่งให้อุ่น4แท่งพี่องศาจะเหลือดินสอกี่แท่ง
3
ลองลบก่อนอย่าเพิ่งตอบให้ฟังคำตอบดีๆให้ฟังโจทย์ดีๆพี่องศามีดินสออยู่6แท่ง ให้อุ่นไป4แท่งเหลือเท่าไหร่ไหนเอาอะไรไปลบ ไหนดูดิเอาอะไรเป็นตัวตั้ง ฮะ อะไร
สี่แล้ว
4แล้วอะไร
ห้าหก
พี่องศาเหลือกี่แท่ง
สอง
คือคำตอบ อ่ะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปนะ
เอ้ย คิดอะไรเนี่ย
อ้าว คิดอะไรอ่ะ
ห้ามพูดมาสิ
แล้วจำวิธีคิดได้ยังล่ะ จำได้ยัง จำได้แล้วนะ จำได้แล้วใช่ปะ อ่ะ พ่อซื้อขนมมา9ถุง
วางมือ
ไป พ่อซื้อขนมมา9ถุง แบ่งให้แม่4ถุง พ่อจะเหลือขนมกี่ถุง ข้อนี้ พ่อซื้อขนมมา9ถุง แบ่งให้แม่4ถุง พ่อจะเหลือขนมกี่ถุง อ้าว คิดยังไง จำวิธีคิดได้ยัง จำได้ยัง ไหนลองคิดให้แม่ดูสิ ไม่ต้องถามแม่ แม่อยากรู้ว่าองศารู้ไหม
สี่แล้วห้าหก เจ็ด แปด เก้า
พ่อเหลือขนมกี่ถุงลูก
ห้า
ข้อต่อไปนะ น้องไออุ่นมีลูกอมอยู่7เม็ด แบ่งให้พี่องศา5เม็ด น้องไออุ่นจะเหลือลูกอมกี่เม็ด ไหนลองดูดิ คิดยังไง คิดยังไงนะ
ห้าแล้วหกเจ็ดแปด
เดี๋ยว อันนี้มันอะไรลบด้วยอะไร น้องไออุ่นมีลูกอมอยู่7เม็ด แบ่งให้พี่องศา5เม็ด น้องไออุ่นจะเหลือลูกอมกี่เม็ด
หกแล้วห้าแล้วหกเจ็ดแปด
ฮะ
หนึ่ง
เอาใหม่ ตั้งสติ เท่าไหร่ นับใหม่ให้อีกรอบหนึ่ง
แล้วห้าแล้วหกเจ็ด
เหลือเท่าไหร่ น้องเหลือเท่าไหร่
สอง
มีสติ มีสติ ข้อต่อไปนะ แม่ซื้อปลาท่องโกมา5ตัว แบ่งให้องศา4ตัว แม่จะเหลือปลาท่องโกกี่ตัว
ปาท่องโก๋คืออะไรอ่ะ
ก็ปลาท่องโกไง อ่ะ ลบก่อน อะไรอ่ะ
ลบไปสี่ สี่แล้วห้าหก
เดี๋ยวมันลบด้วยอะไร แม่มีกี่ตัว แม่มี5ให้องศาไป4แม่จะเหลือกี่ตัว หืม แม่เหลือกี่ตัว แม่มี5ให้องศาไป4แม่จะเหลือกี่ตัว ไหนนับ ลองนับดิ เข้าใจไหม
แล้ว
อะไร 5แล้วอะไร
หก สี่แล้วห้า
อ่ะ เท่าไหร่
หก
เหลือเท่าไหร่
หนึ่ง
แล้วจะนับไปถึง6ทำไมอ่ะ แล้วพี่องศาจะนับไป1 6ทำไม นับแค่ถึงตัวที่ตั้ง นี่คือตัวที่ตั้ง เข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจยังเนี่ย ทำมาตั้ง6ข้อแล้ว ไหนลองดูข้อที่7ดิ ข้อที่7นะ แม่มีข้าวโพด7ฝัก แบ่งให้อุ่น3ฝัก แม่จะเหลือข้าวโพดกี่ฝัก หืม
อืม
แม่มีข้าวโพดอยู่9ฝัก แบ่งให้อุ่น3ฝัก แม่จะเหลือข้าวโพดกี่ฝัก ไหนลองดูดิ ลองดูดิ ข้อเนี้ย ลองดูดิ เป็นไง
สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เท่าไหร่
ห้า ห้า
มันต้องนับถึงเท่าไหร่ มีสติดี นี่มันคือเลขอะไร มันเลข8ไหม
เก้า
เอาใหม่ แม่บอกว่าให้ดูโจทย์ ไม่ต้องดูหน้าแม่ ดูโจทย์ เท่าไหร่
เก้า
อะไร9 9ลบ3อ่ะ เท่าไหร่
สามแล้วสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อ่ะ มีเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่
หก
อ่ะ แค่นั้นเอง ทำไมคิดเยอะจังอะ แป๊บหนึ่งโจทย์ข้อต่อไป โจทย์ข้อต่อไปนะ
อ่าน
ไออุ่น ไออุ่นมีฟันอยู่5ซี่
อีกแล้ว
แล้วฟันหักไป3ซี่ไออุ่นจะเหลือฟันกี่ซี่
อ๋อ
อ่ะลองดูดิโจทย์เนี้ยองศาทำได้ไหม
ได้
เออไออุ่นมีฟัน5ซี่แล้วหักไป3ซี่มันจะเหลือกี่ซี่ ขำ อ่ะทำดีๆทำดีๆทำดีๆลูก คิดคำตอบก่อน คิดคำตอบให้แม่ฟังก่อน
3 ลบ 5
5 ลบ 3มา3 ลบ 5อะไรล่ะ ตั้งใจครับ
นับไปถึงห้าห้าแล้วหก
อะไรนับไปถึง5
ห้า ห้าแล้วหก
เฮ้ย5 ลบ 3มันจะนับจาก5ไปได้ไงล่ะต้องนับจากอะไร
สามแล้วสี่ห้า
แล้วอุ่นเหลือฟันกี่ซี่
สอง ไม่เหลือสองสี่
อ้าว
ลิงตัวเล็กเหลือ เอ้า
อ่ะเอาไป
สมมติ
ต่อข้อต่อไปข้อต่อไปข้อต่อไป
เอ้ยเหม็น
พี่องศาซื้อยางลบมา6ก้อน
เอ้า
พี่องศาซื้อยางลบมา6ก้อน แบ่งให้ไออุ่น2ก้อนพี่องศาจะเหลือยางลบกี่ก้อน
เหนื่อย สองเอ้ยนับไปถึงหก สองแล้วสามสี่ห้าหกสี่จ้ะเหม็นขี้
ทำดีๆครับเหลือกี่ก้อน
สี่ สี่บวกลบ
พ่อให้เงินพี่องศา7บาท พี่องศาเอาไปซื้อของเล่น4บาท
เออ
พี่องศาจะเหลือเงินกี่บาทพ่อ
เอา
ให้มา7บาท
แล้วฝากไปซื้ออะไรอ่ะ
<laughs> ซื้อของเล่นไง4บาท
ซื้อของเล่นอะไรอ่ะ
สมัยก่อนมันมีขาย4บาทอ่ะไปเร็วๆคิด
โห
คิด
คิด
ทำดีๆครับ ดูโจทย์แล้วคิด
นับถึงเจ็ดสี่แล้วห้าหก เจ็ด สี่
ทำมาเก่งขึ้นมาเชียร์ทรีเธอ
สี่
อ่ะข้อต่อไป คิดโจทย์เองบ้างไหมเอาไหม เอาไหมอ่ะไหนลองดูดิคิดโจทย์มาดิ
เฮ้ยพูดเอง พูดเอง มาพูด
พี่องศา มี สมุดอยู่5 เล่ม ขายต่อเพื่อนไป4 เล่ม
โอ้ ย
พี่องศาจะเหลือสมุดในมือกี่เล่ม
เฮ้ยขายยาสิ
อะไร
ขายยาย
ขายให้ยายอ๋อจะเปลี่ยนโจทย์ใหม่ อ่ะพี่องศามีหนังสือมีสมุดอยู่5 เล่มขายให้ยายไป4 เล่ม พี่องศาจะมีสมุดเหลือกี่เล่ม
นับ ไปถึง ห้า ห้าห้าแล้วเฮ้ยใช่สี่แล้วห้า หนึ่งโอ้โห สามไม่แค่หนึ่งเล่มเอง
อ่ะข้อต่อไป
บิวเลย ไม่ใช่2 บวก 2
ตาซื้อรถมาให้พี่องศา6 คัน
รถอะไร
รถแมคโคร
ไม่ใช่ตัวต่อรถตำรวจจ้ะ
ตัวต่อรถตำรวจซื้อมาให้6 คันแล้วพี่องศาแบ่งให้ไออุ่นไป4 คันพี่องศาจะเหลือเท่าไหร่
3 คัน
อ้าวคิดก่อนก่อนตอบอ่ะไม่ใช่ตอบเลยให้คิด
4 ลบ 6เฮ้ย6 ลบ 4นับไปถึง6
6 ลบ 4
6 4แล้ว 5 6
เหลือกี่คัน
2ไม่มีแค่2 คันเอง เป็นรถ เหมือนข้างในแหละรถเหมือนข้างใน
อืม
6 คัน
อืม อ่ะ ไป
ลบ 3แม่พูด
แม่แม่ แม่ซื้อขนมมา7 ห่อ
โอ้โหอีกแล้วโห ขนมอีกแล้ว
อ่า อยากกินไหมล่ะ
แม่ทำขนมขายดีกว่า
อ่า แม่ทำขนม ขาย แม่ทำขนมไว้7 ห่อ มีคนมาซื้อไป3 ห่อ
โห
แม่จะเหลือขนมอีกกี่ห่อ เอาดู
ให้พุงสาด้วยนะ
นั่งดีๆครับ
นับแล้ว3 ถึง
อืม
7
อืม
3แล้ว4 5 6 7
เท่าไหร่
4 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
อ่ะ วันนี้เราก็ทำวิชาคณิตเสร็จแล้วใช่ไหม
ใช
ใช่ไหม่อ่ะเป็นกำลังใจให้
เอ้ย
พูดเลยเป็นกำลังใจให้พี่องศาด้วยนะครับในการเรียนออนไลน์ใช่ไหมใช่ไหม อ่ะฝากไง ทำอะไรนะ ทำอะไรครับ ฝากกดไลค์
เฮ้ย นี่ไม่ได้ไปเที่ยวนะเนี่ย
<laughs> อ้าวแล้วเป็นยังไงอ่ะ
จะห้าม
ก็ ให้รู้วิธีคิดเลขไงในการลบเลขของพี่องศาพี่องศาทำได้ไหม
โอ๊
ทำได้ป่ะพี่องศาบอกสิ
ย
ทำได้ไหม ทำได้บ้างไม่ได้บ้างใช่ไหมครับอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับฝากเป็นกำลังใจให้พี่องศาด้วยนะครับ
แว่
บ๊ายบาย
แว่